หลายคนบอกว่า แก่แล้วขาไม่มีแรง แต่หมอญี่ปุ่นกลับยืนยันว่า ไม่ใช่เพราะอายุหรอก แต่เพราะอาหารบนจานคุณต่างหาก บางคนพยายามกินผลไม้เพื่อสุขภาพ แต่กลับรู้สึกว่าขาหนัก ปวดข้อ ขยับตัวยากกว่าเดิม เพราะผลไม้บางชนิด ยิ่งกิน ยิ่งอักเสบ กล้ามเนื้อยิ่งตึง ข้อยิ่งฝืด แต่ในทางตรงกันข้าม ผลไม้บางอย่างก็เหมือนยา กินแล้วช่วยให้ขาแข็งแรงขึ้น เดินคล่องขึ้น ฟื้นแรงได้ไว วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก ผลไม้เจ็ดชนิดที่คนอายุ หกสิบ บวกควรกิน เพื่อให้กลับมาเดินดี มีกำลังอีกครั้ง ก่อนไปฟังเนื้อหา อย่าลืมกดติดตามช่อง เกษียณสุขใจ เรามีเรื่องดีๆแบบนี้มาฝากคุณทุกวัน หนึ่ง เชอร์รี่ทาร์ตหรือเชอร์รี่เปรี้ยว เป็นผลไม้สีแดงเข้มขนาดเล็ก รสชาติไม่หวานเท่าเชอร์รี่หวานที่เราคุ้นเคย แต่เชอร์รี่ทาร์ตอุดมไปด้วยประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย และพลังในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อของมันไม่เล็กเลย หมอญี่ปุ่นยืนยันว่า ผู้สูงวัยที่กินเชอร์รี่เปรี้ยวเป็นประจำ จะรู้สึกว่าอาการขาตึงตอนเช้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะคนที่เดินขึ้นบันไดแล้วเมื่อยขา หรือลุกจากเตียงแล้วขาแข็งๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อยังอักเสบ หรือยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ ทำไมเชอร์รี่เปรี้ยวถึงช่วยได้ เพราะมีสารสำคัญอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือ แอนโทไซยานิน ช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อและข้อ อย่างที่สองคือเมลาโทนิน ช่วยให้นอนหลับลึก หลับสนิท และส่งผลให้ร่างกายฟื้นตัวตอนกลางคืนได้ดีขึ้น มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยนอร์ทัมเบรียประเทศอังกฤษ พบว่าผู้สูงวัยที่ดื่มน้ำเชอร์รี่เปรี้ยววันละสองครั้ง นอนหลับดีขึ้น และอาการปวดกล้ามเนื้อลดลงภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อีกหนึ่งงานวิจัยจากวารสารของสมาคมโภชนาการการกีฬานานาชาติ ระบุว่านักกีฬาที่ดื่มน้ำเชอร์รี่เปรี้ยวต่อเนื่อง เจ็ด วัน อาการล้ากล้ามเนื้อลดลง และฟื้นตัวไวขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งผลลัพธ์นี้ใช้ได้กับผู้สูงวัยเช่นกัน เพราะกล้ามเนื้อของคนแก่ฟื้นตัวช้ากว่าคนหนุ่มสาวมาก แนะนำวิธีกิน กินเชอร์รี่เปรี้ยวสดประมาณหนึ่งถ้วยเล็ก ก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือดื่มน้ำเชอร์รี่เปรี้ยวแบบไม่เติมน้ำตาล วันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่ควรดื่มมากเกินไป เพราะแม้จะดี แต่ถ้ากินมากอาจกระทบน้ำตาลในเลือดได้ ผลลัพธ์ที่คนส่วนใหญ่รู้สึกได้ ตื่นเช้ามาแล้วไม่รู้สึกขาตึง เดินง่ายขึ้น เหยียดขาได้สบาย ไม่ปวดไม่เหมือนก่อน สอง ทับทิม ผลไม้สีแดงอมชมพู มีเมล็ดใสคล้ายอัญมณี แต่ประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ข้างในยิ่งกว่าความสวยงาม ทับทิมช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น โดยเฉพาะบริเวณขาที่มักไหลเวียนช้าในคนสูงวัย คนที่ขาชา ขาเย็น หรือรู้สึกหนักขา มักมีปัญหาเรื่องเลือดไปไม่ถึงปลายเท้า ทับทิมคือคำตอบที่ง่ายและได้ผล ในทับทิมมีสารไนตริกออกไซด์ที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เลือดจึงไหลไปเลี้ยงขาได้สะดวกขึ้น มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย พบว่าคนที่กินน้ำทับทิมสกัดเย็นทุกวัน ความสามารถในการเดินและขึ้นบันไดดีขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องขาหนัก ขาล้า ทับทิมยังช่วยลดความฝืดแข็งของหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของอาการขาปวดเมื่อเดินไกล วิธีกินที่แนะนำ กินเมล็ดสด หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อวัน หรือดื่มน้ำทับทิมแบบไม่เติมน้ำตาล วันละไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ข้อควรระวัง เลือกแบบไม่ผสมน้ำตาล ไม่ใช่น้ำทับทิมแบบขวดหวานหวาน ดื่มแต่พอดี ไม่ต้องเยอะมากเกินไป เหมาะกับใคร คนที่ขาชา ขาเย็น ปลายเท้ารู้สึกไม่สบาย คนที่เดินขึ้นบันไดแล้วปวดน่อง หรือใครที่ยืนนานแล้วรู้สึกขาไม่มีแรง ทับทิมเป็นผลไม้ที่ไม่ได้แค่ให้วิตามิน แต่มันช่วยให้คุณเดินได้ดีขึ้นจริงๆ โดยเฉพาะถ้ากินควบคู่กับการเคลื่อนไหวเบาๆ เช่น ยืดขา หรือเดินช้าๆในบ้าน สาม ส้มหรือเกรปฟรุต ผลไม้รสเปรี้ยวอมหวาน ที่หลายคนกินเป็นประจำ แต่รู้ไหม มันช่วยขาให้แข็งแรงได้ด้วย ส้มและเกรปฟรุต มีวิตามินซีสูงมาก และยังเต็มไปด้วยสารไบโอฟลาโวนอยด์ โดยเฉพาะสารชื่อเฮสเพอริดิน ที่มีบทบาทสำคัญกับข้อต่อของเรา วิตามินซีและเฮสเพอริดิน ช่วยสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเนื้อเยื่อรอบหัวเข่า ข้อเท้าและสะโพก ยิ่งอายุมาก คอลลาเจนในร่างกายยิ่งลดลง ทำให้ข้อต่อเสื่อมง่าย ส้มจึงช่วยให้ก้าวเดินได้ดีขึ้น โดยไม่ปวด ไม่ฝืด ไม่ตึง อีกประโยชน์หนึ่งของส้ม คือช่วยให้หลอดเลือดฝอยยืดหยุ่น ทำให้เลือดไหลเวียนดี โดยเฉพาะเวลาที่เราเดินหรือยืน แนะนำให้กินวันละนิดก็พอ ส้มสดครึ่งผล หรือแบ่งเป็น สามถึงสี่ กลีบ ไม่ควรกินแบบน้ำผลไม้ เพราะน้ำตาลจะพุ่งเร็ว กินทั้งเนื้อผลไม้จะได้ใยอาหารช่วยชะลอการดูดซึม ข้อควรระวังสำคัญ ถ้าคุณกำลังกิน ยาลดไขมัน หรือยาความดันบางชนิด ห้ามกินเกรปฟรุตเด็ดขาด เพราะมันจะรบกวนการดูดซึมยา ทำให้ยาทำงานผิดปกติได้ สี่ บลูเบอร์รี่ ผลไม้ลูกเล็กๆ สีม่วงเข้ม แต่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ที่ใหญ่กว่าที่คิด บลูเบอร์รี่อุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานิน ที่ช่วยลดการอักเสบ และช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่ล้าหรือบาดเจ็บ เหมาะมากกับผู้สูงวัย ที่เดินแล้วปวดน่อง หรือยืนนานๆ แล้วขาไม่ล้า บางคนบอกว่าแค่เดินในบ้านยังรู้สึกล้า นั่นคือสัญญาณว่ากล้ามเนื้อกำลังฟื้นตัวได้ไม่ดี บลูเบอร์รี่จึงช่วยให้ฟื้นตัวไว โดยเฉพาะถ้ากินในช่วงเช้า หรือหลังจากเดินออกกำลังกายเบาๆ เพราะสารอาหารจะทำงานได้ดีขึ้น เหมือนให้ร่างกายเติมพลังหลังใช้งานกล้ามเนื้อ แนะนำวิธีกิน กินสดประมาณครึ่งถ้วย หรือผสมในโยเกิร์ตไม่หวาน เพื่อช่วยในการดูดซึมและได้โปรตีนเสริมอีกทาง ข้อดีคือบลูเบอร์รี่มีน้ำตาลต่ำ ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่ง จึงปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานหรือคุมน้ำหนัก บลูเบอร์รี่อาจจะดูเล็ก แต่พลังของมันไม่ธรรมดาเลย แค่กินสม่ำเสมอ ก็ช่วยให้ขามีกำลังและฟื้นตัวไวขึ้นทุกวัน ห้า ลูกพรุน หลายคนคิดว่า ลูกพรุนช่วยแค่เรื่องขับถ่าย แต่ความจริงแล้วมันทำได้มากกว่านั้นเยอะ ลูกพรุนมีใยอาหารสูง ช่วยให้ลำไส้ทำงานดี แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มันช่วยลดการอักเสบในลำไส้ ซึ่งเป็นต้นทางของหลายปัญหาในร่างกาย รวมถึงขาไม่มีแรงด้วย เมื่อระบบย่อยและดูดซึมทำงานดี สารอาหารต่างๆ ก็ถูกนำไปใช้ได้เต็มที่ กล้ามเนื้อจึงมีกำลัง กระดูกก็แข็งแรงขึ้น ในลูกพรุนมีแร่ธาตุสำคัญสองอย่างคือ โบรอนและวิตามินเค ทั้งสองอย่างนี้ช่วยเสริมกระดูกและข้อต่อ ทำให้การยืน การเดินมั่นคงขึ้น ลดโอกาสหกล้มแบบเงียบๆ เหมาะกับใคร คนที่ขับถ่ายไม่ค่อยดี คนที่รู้สึกไม่มีแรงตลอดวัน คนที่เดินแล้วเหมือนขาไม่พาไป แนะนำวิธีกิน กินลูกพรุนอบแห้งวันละ สองถึงสาม ลูก หรือแช่น้ำให้นิ่มก่อนกินจะเคี้ยวง่ายขึ้น ไม่ควรกินเยอะเกิน เพราะใยอาหารสูง อาจทำให้ท้องอืดได้ หก แบล็คเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่ ผลไม้ลูกเล็ก สีเข้ม ที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆแล้วมันช่วยให้คุณเดินได้มั่นคงขึ้น เบอร์รี่สองชนิดนี้ อุดมไปด้วยไฟเบอร์ สารต้านการอักเสบ และโพลีฟีนอลที่ดีต่อระบบประสาท โดยเฉพาะเส้นประสาทเล็กๆที่ปลายเท้า ที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัว และการรับรู้สัมผัสเวลายืนหรือเดิน คนที่เริ่มรู้สึก เดินไม่มั่น เท้าชา หรือยืนแล้วเหมือนตัวเบาๆ ลอยๆ นี่คือผลไม้ที่คุณควรลอง สารต้านอักเสบในเบอร์รี่เหล่านี้ ยังช่วยลดอาการอักเสบของเส้นประสาท ลดอาการสั่น มือชา เท้าชา ซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงอายุ แนะนำวิธีกิน กินสดวันละประมาณครึ่งถ้วย หรือผสมในโยเกิร์ตไม่หวาน กินตอนเช้าหรือกลางวันดีที่สุด เจ็ด อะโวคาโด ผลไม้เนื้อเนียน รสจืดมันๆ ที่คนไทยบางคนยังไม่คุ้น แต่ในต่างประเทศ โดยเฉพาะญี่ปุ่น ถือว่าเป็นอาหารบำรุงกล้ามเนื้อชั้นยอด อะโวคาโดอุดมไปด้วย ไขมันดี แมกนีเซียม และโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่ล้า หรืออ่อนแรง อะโวคาโดยังมีวิตามินเค ที่ช่วยเสริมกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรง และช่วยลดการอักเสบแบบลึกๆในเนื้อเยื่อ เหมาะกับใคร คนที่เดินแล้วไม่มีแรง คนที่ออกแรงนิดเดียวก็ล้า หรือผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อฝ่อลงตามวัย วิธีกิน กินอะโวคาโด กินสดวันละประมาณ หนึ่งในสี่หรือครึ่งลูก ผสมในสลัดหรือกินกับข้าวต้มไม่หวาน อย่าใส่น้ำตาลหรือนมข้นหวาน จะเสียคุณค่าไปทันที อะโวคาโดอาจไม่ใช่ผลไม้หวานสดชื่น แต่ถ้ากินเป็นประจำ จะช่วยให้ขามีกำลังอย่างมั่นคง โดยเฉพาะในวัยที่กล้ามเนื้อเริ่มเสื่อมถอย หมอบอกไว้ชัดเจนว่า อย่ากินผลไม้รวมกันเยอะๆในมื้อเดียว ผลไม้บางชนิดไม่สามารถกินคู่กันได้ เช่นปั่นสมูทตี้ห้าอย่างพร้อมกัน เพราะร่างกายจะสับสน ย่อยไม่ทัน ทำให้เกิดแก๊ส ท้องอืด ควรกินผลไม้สดทีละชนิด หรือจับคู่แค่ หนึ่งถึงสอง อย่างเท่านั้น ตัวอย่างที่ดี เช่น เช้า ส้มและบลูเบอร์รี่ ตอนเย็น ทับทิมและเชอร์รี่เปรี้ยว อย่ากินผลไม้แบบรีบเร่ง เพราะจังหวะการกินก็สำคัญพอๆกับอาหาร อย่ารอให้ขาอ่อนแรงจนต้องนั่งตลอดวัน เลือกผลไม้ให้ถูกชนิด กินให้ถูกเวลา ก็ช่วยให้คุณกลับมายืนมั่น เดินดีได้อีกครั้ง เริ่มแค่วันละหนึ่งอย่าง ก็พอ เลือกจากอาการของคุณ เช่น ขาเมื่อย ขาเย็น กินทับทิม ขาตึงๆเวลาเดิน กินเชอร์รี่เปรี้ยว ขับถ่ายไม่ดี กินลูกพรุน เดินไม่มั่นคง แบล็คเบอร์รี่ ฟังเสียงร่างกาย แล้วค่อยๆปรับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก แล้วคอมเมนต์มาว่า คุณจะเริ่มกินผลไม้อะไรเป็นอย่างแรก ขอให้คุณแข็งแรง และมีความสุขกับทุกวันในวัยเกษียณ